สวัสดีค่ะ พบกับหญิงบีกันแล้วนะคะ วันนี้จะพาเข้าเมืองค่ะ อันนี้จะเป็นอีกธุรกิจหนึ่งของหญิงบีนะคะ วันนี้พาเพื่อนๆมาเข้าเมืองนะคะ แอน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 พบกันเร็วๆนี้ ดูสิคะว่าป้ายอะไรเอ่ย <laughs> หญิงบีมีโครงการค่ะ วันนี้พาเข้าเมืองนะคะ เพื่อนๆ ไปเก็บแต่เห็ดเนาะ วันนี้พาเข้าเมือง บีไทยมาซอด <laughs> ค่ะ บีได้ local หรือว่าทำเลเรียบร้อยแล้วนะคะ เอ่อ อยู่ในตลาดโบลังแงสวีเดนค่ะ ที่นี่มีประชากรประมาณ ห้าหมื่น คน จริงๆแล้วธุรกิจตัวนี้บีเคยเปิดมาแล้วสิบกว่าปี แต่ว่าก็หยุดไปนะคะ เพราะว่าช่วงนั้นมีปัญหาเรื่องสุขภาพจิต เอ่อ รับไม่ได้แล้วก็ทนไม่ไหวกับสภาพที่คุณแม่เสีย พี่ชายก็เสีย ตัวเองก็เสียใจมากนะคะ ก็เลยขายธุรกิจนั้นไป และ และ และก็ไปเรียนต่อ Fritidspedagog och barnskötare แล้วก็ทำงานอยู่ที่อำเภอบูแลงแง แต่งานนี้ก็จะไม่ทิ้งหรอกค่ะ ก็จะทำศุกร์เสาร์อาทิตย์ ซึ่งเป็นโรงเรียนกินนอน เราจะทำกลางคืนค่ะ แต่อันนี้ก็จะทำช่วงกลางวันค่ะ ร้านนี้ก็เพิ่งจะได้นะคะ โอ้ยแย่งกันหัวแตกค่ะ จริงๆนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าทำเลทอง ทำเลสวยมาก อันนี้ เอ่อ หกสิบหก ตาราง ตารางเมตร ตารางเมตร อ่ะ พูดผิดพูดถูกค่ะ ก็กว้างพอสมควรค่ะ คิดว่าจะมี ด้าน ด้าน ด้านในไม่ได้ถ่ายให้ดู อารามตื่นเต้นที่ได้ที่อะค่ะ ก็ไม่ได้ถ่ายดู ด้าน ด้านในก็สวยค่ะ เดี๋ยวปรับปรุงเสร็จแล้วก็จะถ่ายให้เพื่อนๆดูนะคะ อันนี้อยู่ตรงกันข้ามกับ Skatteverket หรือสรรพากร แล้วก็อยู่ด้านหลัง อารา อา อิน Indiska Restaurang แล้วก็อยู่ด้านข้างโรงแรมสกันดิก แล้วก็อยู่ตรงกันข้ามกับ เอ่อ อินเตอร์สปอร์ต อันนี้คือทำเลทองเลยนะคะ ทำเลตรงนี้แย่งกันหัวแตกเลย แล้วก็เจ้าของที่ก็ไม่ค่อยปล่อยค่ะ ไม่ปล่อยสถานที่ออกเลย เป็นปีแล้วนะคะ ก็คือพิจารณาว่าความเหมาะสมในการเปิดธุรกิจนั้นคืออะไร ของปีนี้ก็จะเปิดธุ- ธุ- ธุรกิจความงามครบวงจรนะคะ เราก็จะเป็นแบบเหมือนสปานะคะ จะมีนวดตัดผม ทำเล็บ ทำผม แล้วก็นวดหน้า นวดเท้า อะไรเกี่ยวกับสปานะคะ แต่ว่าเราเปิดแบบว่าสปาน่ะไม่ได้ เพราะว่าข้างๆเนี่ยเขาก็มีครบแล้วแต่เป็นของฝรั่ง บีก็เลยต้องใช้ป้าย บี Thai Massage ค่ะ เพื่อนๆที่อยู่แถวๆบริเวณนี้นะคะ ก็คือโบลังแงนะคะ มาอุดหนุนบีนะคะ คิดว่าจะเปิดประมาณ ไม่มกราก็ธันวาค่ะ ยังไม่ทราบเมื่อไหร่เพราะว่ากำลังอยู่แล้วระหว่างดำเนินการ เช่น เรื่องป้าย เรื่องสรรพากร เรื่องเอ่อการเซ็นสัญญาเช่าตึกค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องป้ายค่ะ เอาเนาะๆเลยเนาะ บีก็ไปต่อไปติดต่อเรื่องป้าย ไม่ทราบว่าราคาเท่าไหร่ค่ะ ป้ายของเราที่ทำออกมาเมื่อกี้เป็นป้ายจำลองนะคะ เอ่อแล้วก็ก็ทำให้ดูค่ะ ป้ายที่ติดอยู่ด้านข้าง ด้านข้างตึกด้านหน้าตึกเนี่ยค่ะ ก็คือว่าเป็นป้ายที่เราจ้างทำที่เมืองนอกเนี่ยค่ะสวีเดนเนี่ย อะไรก็เป็นกฎหมายอะไรก็เป็นลิขสิทธิ์ไปหมดเลยนะคะ เพื่อนๆลองอ่านดูค่ะ copyrightization อันนี้ค่ะ อันนี้หมายความว่าห้ามลอกเลียนแบบกับป้ายอันนี้นะคะจริงๆบีไม่ห่วงนะคะ ใครทำได้ก็ทำไปเลย แต่ว่าก็คือว่าเขาจะจดลิขสิทธิ์ไว้ค่ะ ห้ามลอกเลียนแบบ เป็นของบริษัท B Thai Massage โดยเฉพาะเท่านั้นเองที่ทำนะคะ แต่จริงๆเนาะใครมีความสามารถทำก็ทำไปเถอะบีไม่ว่าหรอกแต่ว่าเป็นเรื่องของกฎหมายค่ะ กฎหมายว่าห้ามห้ามลอกเลียนแบบป้ายอะไรทำนองเนี้ยค่ะ เออ ที่นี่ก็เนาะ <laughs> ไม่ช่างเขาเถอะค่ะ แล้วแต่เขาก็เราก็ตามน้ำ อันนี้ป้ายค่ะ ป้ายลักษณะป้ายเขาก็จะออกแบบให้เราดูว่า อันป้ายอันนี้เธอชอบไหมป้ายแบบนี้เธอชอบไหมบีก็เลือกอันที่สามนะคะบีคิดว่าอันเนี้ยที่บีออกแบบไว้เนี่ยมันสวย ต่อไปก็จะเป็นงาน ด้านการติดต่อกับเจ้าของตึกนะคะ ก็คือติดต่อได้แล้วอะค่ะ ก็จะเป็นเรื่องสัญญาเช่า for local ค่ะ เป็นสัญญาสัญญาเช่าระหว่างเราคือ B นะคะศิวนาถอิริยสันค่ะ กับเจ้าของตึก H S B B R ซอกะ E บูแลงแงค่ะ ก็เจรจาตกลงกันอยู่หลายอาทิตย์มากเลยนะคะ กว่าจะได้ตึก ก็คือว่าเขาจะต้องเราเสนอนำเสนอ plan ไปค่ะว่าเราจะทำอะไรบ้าง แล้วก็ลักษณะงานเป็นอย่างไร เริ่มงานกี่โมง เลิกงานกี่โมง ก็ต้องบอกรายละเอียดเข้าไปค่ะ เสร็จแล้วเจ้าของตึกเนี่ยเขาก็จะเอาไปประชุมกับคนที่อยู่แถวๆนั้นก็คือว่าคนที่เช่าตึกอยู่ด้านบนนะคะ ว่าจะมีคนไทยมาเปิดร้านนวดร้านสปาอย่างนี้นะ ก็จะไม่มีเสียงเพลงดังรบกวนพวกเธอนะ แล้วก็ไม่จะไม่อึกทึกนะอะไรนะทำนองเนี้ยค่ะ ลักษณะงานที่เจ้าของงานเขานำเสนอมานี่มีอะไรบ้าง เขาก็จะเล่าให้กับเขาเรียก förening ก็เรียกสมาคมของพวกเขานะได้ฟัง แล้วสมาคมจะเป็นคนตัดสินใจอีกทีหนึ่งว่าความเหมาะสมในการทำงานของเราเนี่ยสมควรได้รับการเช่าไหม ก็คือว่าลักษณะของเอ่อ lokal หรือเขาเรียกว่าทำเลเนี่ยค่ะสถานที่ตรงนี้ค่ะ คือมันหายากมากยิ่งกว่าทองอีกนะคะ หายากมากจริงๆนะคะ เพื่อนๆทำเลทองสวยๆ เพราะว่าเพราะว่ามันก็คือว่าคนไม่ค่อยไปเช่าอยู่ที่ในห้าง เพราะว่ามันแพง และก็ไม่มีคนเดินค่ะ ต้องขอบคุณน้องกฤษมากๆเลยนะคะ ที่มาบอก lokal นี้ให้พี่บีได้ lokal นี้ขอบคุณน้องกฤษมากๆเลยนะคะทำให้เราได้เจอ เจอขุมทองขุมทรัพย์ตรงนี้ค่ะ ก็คงจะอยู่ตรงนี้ไปอีกนานนะคะ ขอบคุณคุณกฤษมากเลยนะคะ วันนั้นที่ไปเจอกันแล้วน้องกฤษก็ชี้ทางให้ แล้วหญิงบีก็เลยเข้าไปคุยกับเจ้าของตึกเขา ก็ใช้เวลานานเหมือนกันหลายอาทิตย์กว่าเขาจะตกลง กว่าสมาคมของเขาจะจะตกลงให้กับเจ้าของตึกอ่ะ ให้เราเช่าได้ มันมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะหญิงบีนี่ก็สู้พอสมควรนะคะ มาอยู่เมืองนอกเนี่ยค่ะ อะไรก็ต้องสู้ค่ะตอนนี้ค่ะ เพื่อนๆมาอุดหนุนหญิงบีได้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยกับเจ้าที่เจ้าทางที่เมตตาลูกนะคะ ให้ลูกได้เจอที่ทางทำมาหากินอีกที่หนึ่งนะคะ ขอบคุณมากๆเลย แล้วก็งานชิ้นต่อไปนะคะ งานการจัดตั้งทะเบียนบริษัทนะคะ เราจะต้องติดต่อกับ Skatteverket หรือกรมสรรพากรนะคะ แจ้งความจำนงไปว่าเราเนี่ยจะขอจัดตั้งบริษัท ซึ่งบีเองก็โชคดีมากเลย ที่ได้ได้ได้รู้จักกับกับเจ้าหน้าที่ ก็คือว่าเจ้าหน้าที่คนนั้นนะคะเขาเป็นเจ้าหน้าที่กรมสรรพากรและลูกของเขาเนี่ยก็มาเรียนที่โรงเรียนที่บีเคยทำงานอยู่อะค่ะ แล้วเราก็เลยคุยกันรู้เรื่องเขาก็เลยช่วยเขียนเอกสารช่วยทำให้แนะนำให้ว่าบริษัทของบีนี่ควรจะเป็นอย่างอย่างไรบ้าง เช่น จะมีลูกน้องไหมจะอะไรไหมและกำไรต่อปีจะเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็ให้กรอกสัญญาเซ็นสัญญา การจัดตั้งบริษัทนะคะ ก็เขาก็ให้ทำแบบว่าฟรีไปสามเดือน ไม่ต้องจ่ายค่า ไม่ต้องจ่ายค่าภาษี เจ้าหน้าที่ดีมากๆเลย ขอบคุณนะคะ ไม่ใช่เด็กเส้นนะคะ <laughs> คุณครูไปติดต่อ แล้วก็ไปเจอผู้ปกครอง เอ่อคุณครูไปเอ่อผู้ปกครองที่ก็เคยพาลูกสาวเขามาเรียนที่โรงเรียนด้วย ก็ได้รับการต้อนรับดีมาก ขอบคุณมากๆเลยนะคะ รู้ถึรู้รู้สึกว่างานด้านการสปาของบีเนี่ยค่ะ มันกำลังจะเปิดแขนรับบี ขอบคุณเจ้าที่เจ้าทาง ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะ ที่ทำให้บีได้ได้มีโอกาสได้เกิดอีกครั้งหนึ่งกับงานสปา ขอบคุณ เพื่อนๆทุกคนที่ติดต่อเข้ามาจะขอเข้ามาทำงานด้วย ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งกับน้องกฤษนะคะ ที่ บอกเกี่ยวกับ lokal ตรงนี้ว่ามันว่างอยู่ แล้วก็ให้พี่ไปติดต่อ ขอบคุณมากๆน้องกฤษถ้าฟังอยู่ก็พี่ขอบคุณมากๆ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ